โอ้
แกง
ได้กินแนวแซ่บแท้แกงเอ็นโพ
เอ็น
<laughs> เจ้าเคยกินบ่แกงเอ็นบ่ติดอ่อง
อืม อืมไปกินแต่แกงหน่อไม้
ใส่หมักฝัก
แกงเจอหมักฝักบาดที่แห้งคัก
แกงใส่หมักฝัก
กินตอนฮ้อนๆเนาะ
นั่งอยู่เฮือนบัดนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
ฮอดงานฮอดเฮือนแล้ว
โดยมาฮอดหืน
ครั้งแรกเนาะสาวไทย
โดยแม่นๆทางเฮาแฮงไม่ได้แชตหาเพิ่นเพราะว่าไม่มีเฟซ
แม่นแหละ
แล้วก็มา งมมาน้องลาเอ้ยผู้ฮอดนาผู้
อืม
ไปฮอดหน้าพูดบ่เคยไปถ่ายพูดสาวไทยนะ
ไปฮอด แม่นจนได้โทรหาอ้ายทิดอ่องเพิ่น
ให้เด็กน้อยมาส่งเมื่อกี้นี้
<laughs> เพราะว่านั่นนี่เนาะเฮาไม่ได้เฟซเพิ่นมัน
ให้ลูกไอ้ติ๊ก
โดย
ก็เฮาก็มายากแน่
นำมาส่ง
ฮะ
น้องลาเอ้ย
ให้ลูกไอ้ติ๊กนำมาส่ง
แม่นแหละ บ่จักทางเข้าเฮือนรอบก่อนไปเจออยู่พู้
<laughs> หลายบ่อนเนาะ
นั่นแหละหยังก็บ่ทันมาเฮือนบ่สิได้มาบ่แม่นง่ายพี่น้อง
มันมีทางหลัด
โดย
เอาสบายดีพี่น้องสบายดีน้องเพิ่นก่อน้
สบายดีเด อโดย
สบายดี เสียตายังบ่เซาข่อยฮะสาวไทย
ยังไม่เช้าบ่
ทางเอาขึ้นเอาลงแว่น
<laughs> ลงแรกก็คือ
มันจี๊ดๆแล้วเอาลง
ให้ก็คือเนาะ
จักเลย
คือเฒ่าบ่พี่น้องกินข้าวกินน้ำเที่ยงแล้วบ่
กินเหรอ
กินแล้วกินข้าวกับพี่สัง
กินแล้วบ่
ลาบซีนนี่นะ
ป๊
โอ
แล้วก็แก้ง
า
ได้กินแนว
เอ็น
ได้กินแนวแซ่บแท้แกงเอ็นโพ <laughs> เจ้าเคยกินบ่แกงเอ็นบ่ติดอ่อง
อืม อืมไปกินแต่แกงหน่อไม้
ใส่หมักฝัก
แกงเจอหมักฝักบาดที่แห้งคัก
แกงใส่หมักฝัก
กินตอนฮ้อนๆเนาะเสื้อผักนางตู้บานผึกหลงหอมถ้วย ข้าวใหม่
ได้กินแล้วบ่น้ำเย็นๆ
กินแล้วกินแล้วหนึ่ง
น้ำหวานน้ำหวานได้กินแล้วบ่
กินแล้ว
แม่นบ่
แม่น
คือบ่ทันได้ให้เฮาได้กินแหละ
เนาะ <laughs> ยังตั้งอยู่เนาะ
<laughs> ทีมงานทันได้ให้ได้กินแหละ
เด้อ โดย
เอ้าทีมงานเฮามอบเลยบ่
มอบเลย
สาวผู้ไทย
แม่นๆ
มอบทีละขวดบ่
<laughs> แล้วแต่สะดวกเนาะเพราะว่า
นี่พี่น้อง สีเขียวๆนี่
สีเขียวๆน้ำสปายเนาะ แนวมี
เอารับไปน้องคนงาม
โดย
อีกนี่พี่น้องยังอยู่สีหนึ่ง นี่สีดำบัดนี้
โดย
นี่ น้ำเย็นๆบ่ทันเย็นได้นี่ฮะ
โดย
เอามามันก็สิยาเย็นเนาะชาวไทยเนาะ
บ่เพราะว่า
ก็เลยว่าให้น้องมาเติมน้ำแข็งเอา
กับอีกอย่างน้ำแข็งเราก็ไม่ได้ซื้อมายันเปื่อยหั้นนะเราเลาะหาทางชาวโซนนั้นเลาะหาซ้ำหม้องเลยเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีเฟซมี
เพื่อสิเห็น
LINE คือเว้าหั้นแหละเนาะทางน้องเพิ่นก็
เพื่อสิเจอน้อง
แม่นๆ
คันชื่อน้ำแข็งพูดละลายก็ว่าน้ำแข็งปลอมซ้ำ
<laughs> เพิ่มมาฮอด <laughs> โดย
ต้อง มอบให้ กำลังใจจากอยู่ใช้ก่อนทีมงาน
อยู่ทางเมืองนอกแบบว่าเพิ่นก็
หาน้ำเย็นๆกินเกี่ยวข้าวร้อนๆนี่นะ
แม่น เพิ่นก็สิเฮ้อเอ่ยมาหาเจ้าตั้งแต่เมื่อวานนี้แต่ว่าไม่ได้มาเนาะก็คือเราเว้าหั้นแหละเพราะว่าน้องก็ไม่มีเวลาเนาะ
แม่น
ไม่มีเวลากับอีกอย่างเกี่ยวข้าวสองมาก็น้องก็เมื่อย
เกี่ยวข้าว
น้องก็ไม่มีเฮอมีแหงเนาะก็ทาง
ได้ยินว่าอยากลุยให้แล้ว
แม่นเยอะบุกเฮอแล้วก็คือแบบว่าน้องก็ต้องการน้ำเย็นๆหั้นนะ
แม่น
ก็เลยอธิบายให้ทางอ้ายเพิ่นพังเมื่อวานนี้
เดี๋ยวเข้ามาก็บ่มีแนวต้อนจักสิว่าได้เฮาก็เด้
แม่น น้องก็เมื่อยเนาะ
ผู้ที่เข้าก็ได้
แม่นแม่น
คนเฮ็ดเวียกก็เมื่อยมาบัดนั่งลิ้นนำไปซื่อเว้าซื่อพอดีตาเขียวใส่บ่ได้เด้
กับอีกอย่างน้องเพิ่นก็ไม่ได้เวลาแล้วเนาะเมา
เออ
อยู่โดย
เกี่ยวข้าวได้หลายอยู่ได้ยินข่าวว่าปีนี้ฮะ
ได้จักร้อยแล้วน้องล่ะ
หน้านั่นนะ130
โอ้
ว้าโต
หน้าเดียวเด้อฮะหน้าตัวเจ้าแล่นไปบ่หั่น
130 เนาะ
ปั่นนี่ก็ หน้าบ้านนี่70 80เนี่ย
เอ็ดนานหลายอันนี้เนาะ หาลูกเคยมากินบัดนี้เอ็ดไว้
ครับ
หาลูกเคยมาให้แม่ก่อน
<laughs>
หาลูกเขยมาให้แม่ก่อน จักสิได้เท่าใดเปียงเนาะลมเบิ่ง
โดย แต่เปิดใจมานี่ยังไม่ได้ถืออันยังไม่ได้คนถืออกถือใจบ่ ยังไม่มีอยู่
มีแต่บางคนน่ะมาตั๋วให้ฮักนี่แหละ
โตเฮาน้องหัก แล้วจากไป
จากไปเลย
อ้าว <laughs> โดย
ผู้บ่าวทางใดคือตัวเก่งแท้บ่ฮะ
ใกล้ๆบ้านนี่
บ่าวใกล้บ้าน <laughs> โอ๊ย
แต่เพิ่นเห็นทางช่อง YouTube นี่บ่หรือว่าแนวใด
คนว่าอยู่เมืองนอกนะ
บ่คนที่ว่า
บ่ผู้บ่าวที่มาตั๋วเจ้าอะนะ
มาตัวคือหักนี่แต่
ตั้งแต่บ่ทันเปิดคลิปบ่หรือว่าเปิดคลิปมานี่
ทางน้องคำเฮนี่แหละ
เอาแหละ
เปิดแต่เปิดคลิปมานี่บ่แต่เปิดคลิปมานี่บ่น้องล่ะ
<laughs> ผู้บ่าวนอกกำแพงก็มี หรือว่าแต่ก่อนพู้น
อัน เลิกกันได้ประมาณ
แต่ก่อนพู้นนะเบิ่งนี่
นั่นแหละ
แต่ก่อนเราถ่ายคลิปเจ้าอีกบ่
หรือว่าถ่ายคลิปเอ่ยถามตอนว่าถ่าย
ตอนถ่ายคลิปมานี่นะมีบ่ผู้บ่าวเขามาจีบมาคุย ยัง
ยังบ่มี
บ่มี <laughs> คิดยากแจ๊บๆอยู่เอ้ยเนาะเขินบ่จ๊ะ
<laughs> โดย
เห็นนะ
เฮามาถ่าย3รอบนี่ได้
ยังเคินอยู่
ยังเบิ่งเขินๆอยู่แต่เฮาเบิ่ง
ไม่สั่นติมื้อนี้
<laughs> ทุกคนสั่นอยู่แจ๊ก
โดย
มีองค์อยู่กับคนค้ามมากันปากสั่น
ปากสั่น
สั่น
ถ่ายนอกอยู่หั่นเลยปากสั่น
อันนี้อายบ่เก่งผู้บ่าวทหารบ่ผู้บ่าวทหารมาเกี่ยวข้าวซอยบ่มื้อนี้
คลิปก่อนนะพี่น้อง มีแต่บ่าวทหารมาเกี่ยวข้าวซอย พูดเลย
หมู่นะบ่าว
หมู่นะบ่าว มีแต่ผู้หล่ออยู่ได้ทหารเป็นไง
โอ้ รอกะย่าแล้วเพิ่นมีเจ้าของแล้วเนาะน้องลาเนาะ ก็คือแบบว่าเพิ่นเฮ้อเอ้ยมาหาเจ้าทางมื้อนี้ก็เฮ้อมาถามว่าทางเจ้าน่ะได้ตั้งหลายแล้วบ่หั้นนะ
ตั้งแล้ว
ตั้งแล้วบ่
แม่
พอจะได้เอามือให้เพิ่นเนาะอ้ายที่น้อง
โดย
พอเพิ่นก็สิลม
ผู้บ่าวผู้ที่มักอยากจีบ
แม่น เพิ่นก็พู้นเพิ่นเป็นคนลาวนี่แหละไปใหญ่อยู่พู้น
เมืองนอกพู้น
เมืองนอกพู้น
ว่าไปอยู่ไกลเลยเนาะ
แต่ เพิ่นก็เป็นภาษาลาวเนาะถนัดเก่งเลย ไปอยู่แต่น้อยๆแต่ก็เก่ง
ไปอยู่ไกลดีเลย
ไกลได้อยู่สุดเลย ทางเรายังไม่เคยเห็นซ้ำเนาะ
น้องนางสิถามเนาะน้องคำนางถ้าได้คุยผู้บ่าวเมืองนอกนี่สิให้เวลาการคุยลนดนปานใดหรือว่าจนกว่าเพิ่นจะมีโอกาสได้เดินทางมาลาวหรือว่ามาแถวใกล้
เด้อ
อืมประมาณ กี่เดือน
หรือว่าคุยไปเรื่อย
เรื่อย
จนกว่าจะเข้าใจ
ๆอืมแม่
ความแต่งความขอเปล่าวะ
คันถ้าว่า
ลมไปก่อน
ลมไปก่อน
เออทางน้องยังอยู่ลมไปก่อนเนาะ
แม่นอยากลมไปก่อนนี่นะ แบบอยากรู้นิสัยอิหยังนี่นะ
โดย แต่ว่า
นิสัยเป็นแนวใด
อายุของเพิ่นก็คือทางน้องถามเองเด้อเรื่องส่วนตัวของเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเฮอทางเอื้อยมาเป็น สะพานหักให้เพิ่น ถือนำเป็นกำลังจิตกำลังใจมาให้ทางน้อง
มีแฮงแล้วนี่นะ
อ้าวมีแฮง
อืม มีแฮงจ้อยแล้วนี่ต่อไปเนาะ
มีแฮงจ้อยละ
อ๋อมีแฮงสู่งานต่อพี่น้องสามขวดตัง
ตามโกดตั้ง
น้องคำนาง
<laughs> โดยโดย
ห่างหายไปดน มาปั๊บได้ยินข่าวดีส่งน้ำเย็นๆมาช่วยมาให้
โดย แต่ทางน้องเพิ่นก็ยังบ่ทันได้หลมเนาะถือว่าอ้ายเพิ่นก็ใจดีเติมเนาะ
เออ แม่น
โดย
ว่าจีบสาวมันก็ต้องมีน้ำใจนี่แหละแนวมัน
โดย
เฮาผู้มาเนี่ยก็ คันบ่มีน้ำใจให้ก็มีน้ำมันใส่ให้ก็ยังขายจักแล่นแต่ใช้มาใส่
โดยแต่ว่าไม่มีน้ำมันก็คือแบบว่าคือน้ำใจของน้องเพิ่นเนาะคือเฮามานั่งอู้นั่งหลมกับน้องเพิ่นเด้
ว่าแล้วผู้บ่ได้เห็น แม่น
คือยามนี้ก็เกี่ยวข้าวคนเข้าเนาะน้องหล่ะเนาะ
ขึ้นมาเมื่อยๆบ่ได้หยังมาต้อน
โดย
<laughs> พอจะไปคนละทางแล้วนี่
โดยเฮาเมื่อยเฮาก็สีหน้าก็ต่างแล้วเนาะอาทิน้อง
แม่น
อืม คือว่าตอนแลงนี่ก็หยิบ กระโถงบ่
หึ
หยิบกระโถงบ่ตอนแลง
สิมีโอกาสนิบอยู่บ่
มื้ออื่น
อืม
มื้ออื่นกลางเว้นมื้ออื่น
มื้ออื่น เจ้าจะหยิบทันอยู่บ่ซะ
ฝัน
อืม
ตัวนี้ ไว้อยู่แล้ว
ไหวอยู่แล้ว
ว้าวไหวอยู่แล้ว
มืออาชีพแล้วนี่
ว่างอยู่บ่ซะมื้อนี้เอ้ยอย่าเข้ามาเบิ่ง
ฮะ
เบิ่งนี่
สิเข้ามาเบิ่งเจ้าหยิบ
เข้ามาเบิ่ง
ข้อยก็บ่เคยเห็น
ข้อยก็มีเคยเห็นว่าเจ้าหยิบ
เจ้าสิเว้าแท้หรือสิเฮ็ดตัวนี่ ฮะ
<laughs> มีหลายคนนะจะเบิ่งทางเจ้าหยิบกระทงนี่
ว่าก็ไปจักเห็นคือกันนะอย่าเราเว้าผู้หยิบที่แม่นเราหยิบเองบ่
แม่น ก็คนที่ฟ้า ตัวเป็นกำลังใจมาเฮอทางน้องนี่แหละพอเพิ่นจะเบิ่งโชว์ฝีมือแม่นแม่น
ผู้บ่าวอยากเบิ่งคือกัน เบิ่งความขยันของน้องที่หยิบออกมาหน้าตาเป็นแบบใดกระทง
โดย
คันงามบางทีมีผู้เมาก็มีได้แจก เนาะ
เนาะ <laughs>
บอกบ่ได้เด้เราก็เว้าไปก่อนบางเทื่อมี
แจกก็แจกคือ
เห็นคนขยันเด้
แจกคือสนุกกับบ่าวทินอองนี่นะ
ว่าเอาก็เอาแล้วแต่ผู้ละอันก็เอายังบ่ได้
เอาเฮ้ยเอ้ยในตัวมันเท่งๆเนี่ยเด้ออย่าเอาเงงได้
คันข้อยซื้อนี่คันมีคู่ปล่อยนี่เขาจะให้เจ้าแทงต่อกัน
<laughs>
มันจังบ่แยกจากกัน <laughs> ให้มันไหลไปนำกันเลย <laughs> เออเคยก็ปล่อยแล้ว
เมียจะตัดออกดิ
มันไหลออกจากกัน
เมีย <laughs> อย่าเอาตัวแฟน
ให้แทงต่อกันโลด
อย่าเฮอเอาแฟนใหญ่เด้อ
<laughs> เคยเห็นว่ามันต่อกันเขาว่าบ่ใหญ่กระทงแยกจากกันแล้วก็เอาเหล็กต่อกันโลดให้มันอยู่ประมาณคืบหนึ่งมันสิไปที่แบบเดียวเลย
อืมบ่เคยดอกอะไร
เจ้าก็ต้องเอ็ดมืออื่นนี่ทางเอ้ยอย่ามาเบิ่ง
ผู้ใดบ่อยากให้มันแยกจากกันมีวิธีอยู่
พิเศษนะต้องเฮอบ่าวทินออง <laughs> ต้องลองก่อน
เติมรอกระทง
โดย คือว่าได้ยินข่าวว่ายาคูเซอยู่ในอันวัดนี่นะเพิ่นปลงแล้วบ่
หึ
ยาคู
ปรุงแล้ว
วัดที่จัดงานนี่ลงแล้ว
โป่งแล้วคือโป่งไหวแท้
โดนละ
โดนแล้ว
บ่นะนี่นะคือว่าหาวางวันซื่นนี่ได้
แม่นบ่แม่นเอาไปวัดหลุมบ่เฮ้ย
แม่นบ่
บ่วัดนี่แหละนี่คือเห็นกับเจ้า
เออ
คนในบ้านนี่แหละเว้าหั้นนะว่าเพิ่นเซหั้นนะ
มีอยู่กูเสียบ่สาวผู้ไทย
อืม
หืม
อันมี
อยู่ในวัด
มี
ที่ผ่านมา
โอ้คือ
คิดว่าอันนั้น
3-4 มื้อขึ้นหลังนะ
คือว่าได้ยินได้
เพิ่นโป่งแล้ว
คือว่าปุ่งของมันยูทูบใช่ป่ะ
โป่งแล้วแหละมันจะมีงานแหละเนาะ
เอ้าคือโป่งไหวเนาะปกติก็ต้องเป็นเดือนสองเดือนเนาะ
โยพาลูกวัด
อ๋อ
<laughs> โอ้ยพาหัวหน้าวัด <laughs>
เออ เป็นเว้า
อ้าวเคยบวชมาก่อนนะแม่บอก
อืม
อืม
เอ้ยยิ้มเบิ่นเบิ่นเบิ่นกินข้าวบ่อิ่มเจ้าบ่อยากได้ยินข่าวดีโอ้เดี๋ยวน้ำ3 4ออกมา รอบนี้
โดย อันนี้ก็เป็นซี่ความหักแก่เนาะนำกัน <laughs> ทางเฮาก็ยาวซี่อ่อนๆอยู่แต่ว่าไม่ได้นะไปซื้อฮ้านเพิ่นนะอย่าเลยอย่างละโกด
อืม
ก็เลยเอาแบบนี้มา
ฮักกับเขามามื้อนี้พร้อมกันนะ คือมีผู้บ่าวอายุ70ถามอยากเขามาขอโลดนะข่อยบ่จักในสิว่า บ่ได้คุยนะ
อืมกะ
ถามน้องว่าน้องว่า เป็นไปบ่ได้คันบ่ได้คุยกัน
กับอีกอย่างก็คือมื้อนั่นน่ะทางเอ่ยมาถ่ายเอาเจ้า
แบบสูตรตู้โทษ
มื้อคือคลิปที่สองเนาะเอ่ยมาถ่ายเอาแนวมื้อนี้มื้ออื่นน่ะเพิ่นจู่โจมอย่ามาหาจนมาน้องล่ะ
อันนั้นก็ฟ้าวมาเบิ่งคือกัน
มาดี
เพิ่นมาตำอิดน่ะเพิ่นมีเฮอทาง YouTube พามาเพิ่นจะมาคนเดียวเพิ่น แต่โทรศัพท์เพิ่นก็ไม่ได้ใช้
มุ่งมาเลยนะสูตรแบบพ่อใหญ่นั้นเลย
แม่น
<laughs> บ่ได้ถาม ทางผู้สิพาไปเบิ่งพาไปชมหยัง
แต่ว่าทางเอ้ยก็ไม่รู้ได้ว่าเพิ่นจะมาแท้หรือบ่เนาะใน
คิดว่าสิเว้าหยอก
นามว่าเพิ่นก็ไม่ได้ใช้โทรศัพท์กับอีกอย่างก็ คิดว่าเพิ่นเว้าย่อ บาดแล้วมื้อเช้ามา
ปะโลปะเล
ทางเอ้ยนี่ได้ไปฮอดทางบ้านไปกับบ่าวทิดออง
ไปเวียก เพิ่นไปเวียกบ่อื่นเลยนะ
ไปเวแล้ว
อืม
โทรมาก็มีแม่นเบอร์เจ้าของอีกขลุนหาโทรหมดไปฮอดสิเลยยืมไปฮอดคันเลยยืมไปฮอดแล้วก็ยืมโทรศัพท์โทรมา คันเอ้ยมีพามาก็เฮอเบาะบ้านแล้วเฮอเบาะทางแวแล้วเราจะมาหั้นนะ แต่เอ้ยก็ยังมีทันเห็นหน้าตาเพิ่นเนาะว่าจะเป็นแบบเลอ
ผู้บ่าวสำเฒ่า
จักปี
จักเด้ประมาณใดประมาณ50ขึ้นเนาะ
ประมาณนั้นแหละเพิ่นจังอันนั้นเนาะ
50ขึ้น
บ่ประมาณ60ไปโทรศัพท์ไม่ได้ใช้เด้แม่นประมาณนั้นหั้นนะ
60 พุ่นเนาะ ไปเลยเพิ่นลักษณะว่ามาซึ่งเฮือนนี่ก็ยืมโทรศัพท์เฮือนนี่โทร
แม่น
ไปซึ่งอีกห้านั้นยืมโทรศัพท์นั้นโทร
เออ
เพราะว่าหาก็ได้ถ่ายได้หาได้ถ่ายเจ้ามือที่สองน้องล่ะ
นั่นนะ จัก สิมาจีบสาวผัดบ่มีโทรศัพท์ตัวเอง
เพราะว่าเพิ่นเห็นทางน้องนี่เป็นแบบว่าสาวบ้านๆหรือว่าฮักจริงหั้นนะ
อืม
ถือว่าเฮาจะฮักจริงก็ ลมกันก่อนเนาะหรือว่าคุยกันก่อน
ลมกันก่อน
อันนี้
ลมคุยกันไปก่อนนี่นะ
อันนี้เพิ่นเว้าว่าเจ้าพร้อมเพิ่นมาหา เพิ่นก็หลิวเลยยามมีทัน
อืม
ตอนแรกน่ะก็โทร บัดเอ้ยโทรหาแล้วมีรับแบบอย่าโทรบอกว่าทางเจ้ามีว่าง
อืม
พอเอ้ยเห็นเจ้าเกี่ยวข้าวได้มื้อนั้นน่ะ เนาะเมาอยู่อันที่น้อง
แม่นแหละ มุกขมุม มื้อนี้บ่เฮ็ดมื้อนี้
เพิ่นถามหาเฟซเจ้า มาขลุน
<laughs> สิสลบเลยนะ สิเอาจะมองให้สาว
คำนาง
นี่ก่อนพี่น้องคำนางก่อน เราสิสลบเลย มีแห้งยาว
ได้ยิน ได้ยินผู้บ่าวจะมาหาเลยสลบบ่
มีแห้งยาวพี่น้องเอ้ย
<laughs> ก็เพิ่นก็ไม่ได้ติดต่อมาหาทางเอ้ยแล้วมีเป็นเบลอดอก
เสร็จโลดบาดนี้เสร็จโลดบาดนี้เอ้า
อืม
ได้ยินว่าผู้บ่าวเฒ่า70สิสลบไปทางไหน
อืม
<laughs> ว่าบ่เฮ้ยเนาะ
มองเป็นช่องคลิปบ่ บ่
เป็นจั่งใด
มีแฮงขึ้น
มีแฮงขึ้น
ว่าเป็นจั่งใดเจ้าหาอาการเป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้ฮะ ข่อยบ่ตกมกตกใจผู้นั่งแนมโอ้ยพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ตามันอยากหลับ
เมื่อยแฮงเนาะ
เป็นหยัง เหลื่อมตาบ่หรือเป็นเมื่อย
เมื่อย
เมื่อยพี่น้องเอ้ย
พักผ่อนแหน่ก็ได้เด้อ
สิหาดฮอดงานลอยกระทงแล้วเพิ่นเมื่อยบัดนี้ สิได้หยิบกระทงอยู่บ่ซะมื้อ
<laughs> เอออาทิตย์น้องบอกมาจีใบตองซอย
อยู่จีซอยสิบ่
จีกแหล้วจีกบ่ได้ผ่าตัดเลยเด้ข่อย เล็บบ่มีผ้าไทยเลย
อืม อืม
น้องคำนางให้เพิ่นหายใจก่อนพี่น้อง
โดย
ทิ้งให้น้องหายใจก่อน แล้วเมื่อย
เมื่อยแฮง
กินข้าวก็ยากแดดแห้งอะไรมื้อนี้เนาะ
แม่นแดดเมื่อคืนนี่ฝนตกได้ไม่ตกบ่ทางบ้านนี่
ฮะ ได้
ตกสิบ่
ตกแล้ว
บ่ได้ตกทางคืน
บ่ได้ตกนะ
บ้านพีนฝนตกแถวเขตสิบุญเถิง
บ่ได้ตก นี่ดินผง
ตกแหงเติบ
ตก
อืม อันนี้อยู่พี่มันบ่ได้ตก
ดีแต่เบาแลปั้นเข้าแล้วฝนตกแล้วเอาผ้ายางไปปกเต็มเบิดนำมาผ้ายางนะ
ใครได้อยู่ไกล
ดีแต่มีช็อตเสื้อเข้า
อืม ได้จักร้อยอะ
ใครแต่บ่ตกอยู่พี่เนาะอยู่พี่บ่ทันได้เก็บซ้ำแฮงคัก
แม่นแม่น
ได้จักร้อยเขานะ
คือว่าได้ยินเราเว้าว่าได้100ปลายนี่ได้
อ๋อ
นา40ไร่
โอ้
ได้105สอบเพอเกยเพอเกยนั่นนี่อีกก็ได้15
ได้หลายอะลี
16พู้นแหล้ว ข้าวเจ้าอีกข้าวกำอีก
อืม
ข้าวกำข้าวเมา
หลายอย่างนะ
หลายอย่างสามประเภทสี่ประเภทนะเรา ท้าวข้าวเจ้านางข้าวกำบ่ได้นี่บ่บูหารเพิ่นเว้านะ
สาวคำนาง เรา
จะสรุปแล้วเนาะ
บ่
ได้ยิน
เมื่อยแฮง
เราคุยอายุหนุ่ม30ขึ้นไปบ่จำกัด70ก็เข้ามา
80ก็ยังมีน้องลาเอ้ย
80ก็มี
ได้
<laughs>
บ่จำกัดอายุ
ไปเลี้ยงผู้เฒ่าชื่อไหวบ่เจ้าวะ
ซักไม้กระเท่าจูงเอาน่ะ
ไหวบ่ เออ
เอาไปเกี่ยวข้าวเมื่อยเกี่ยวข้าวแน่เพิ่นเมื่อยจูงแน่เนาะ <laughs> เออ
เพราะ
ต้องสู้เด้อน้องคำนาง
ยันเขาบ่มาอยู่นำยันเขาจะเอาไปอยู่นำชาวไทย
มีมาก็เอ็นแล้วน้องคำนางเพิ่นเป็นลูกสาวเดียว
บ่ไหว
อยู่เหินเล็งแม่แล้วน้องลา
อ้ายก็เอาเมียไป
อ้ายก็มีไปละ
ทำเมียแล้ว
ขี่รถไปแต่ผ่านไปตะกี้นี่นะอ้ายอะ
อาจจะบอก
อืม
แม่นเอาปลามาส่งให้แม่
อ้ายแท้ๆนี่บ่น้องลา
แม่นอ้ายแท้ๆเลย
อืมปลามาส่งให้แม่
แม่
ก้อยกินเล่นยามเกี่ยวข้าวเนาะ
แซ่บได้ไหมล่ะ
แซ่บบ่
แซ่บ
มื้อหน้าก้อยอยู่กินเด้อ ไผก้อยจะก้อยเป็นบ่
บ่เป็น
บ่เป็น ยังทันเป็น
ถ้ามีผู้บ่าวจะมากิน ก้อยปลาน้ำนองนี่ได้ซะ ก้อยเป็นอยู่บ่เพิ่นจะเฮอเจ้านะโซซี่มือเฮอ
อืม
ซอยขยันซอยอยู่บ่
ซอยได้
ซอยได้แล้วอะ
ซอยได้
ก็สิคั้นแล้ว
<laughs> ซอยได้เนาะ
ซอยได้แล้วอะ
สิลองเฮ็ดเบิ่ง
ให้ชาวผู้ไทยปรุงรสชาติก็สิคั้นแล้ว
ทางชาวผู้ไทยก็คิดหนัก
เป็นจักสามคนดิ
ตำมาโทก็เจอประเดะลายลืมว่า
อืม
เจอเกินลงไป
โอ้ยหายความแต่
<laughs> เข็มละเตยกายได้หลดละเตยกาย
เคยไก่
<laughs> อย่ามีฐานน้องคำนางเพิ่นเนาะ อันนี้ก็งมมาคือว่าว่าแหละ พ้าวพังอยู่เอ็ดเปลือกอะ ไปหาอยู่นานั่นเพิ่นเห็นแปนมันเห็นแต่มาเฮา ป๊บ
<laughs>
<laughs> มาอะไร นั่นแหละเฮาไม่ได้เอาเฟซเหมือเนาะ
อืม
เนี่ยบัดเฮามานี่แหละเพิ่นเฮาน้องมีอยู่เด้
ได้น้ำเย็นๆเอาไปเติมน้ำแข็งจะได้จอยลงตรงนา รอบบ่าย
โดย
แล้วเราบอกมันขึ้นมา
ซื้อน้ำแข็ง
แล้วเราบอกเนี่ยหรือยัง
ยัง
ยังจะหายไปเลย
ยังบ่ได้นะ
ยังไม่นับแต่คิดว่าน่าจะแล้วมื้อนี้ สำหรับเกี่ยว
โดย
มื่นก็ถือว่ามัด แล้วก็คนเข้ามาปั่นไปเลยเนาะ
โดยโดย
มัดหมื่นปั่นหมื่นนี่แหละแล้วแหละ
คือว่าบ่ฮื้อนี่แหละ
เออ